สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แจ๊คครับสวัสดีแฟน
สวัสดีพี่กันด้วยค่ะ
ทีพูทุกคนนะครับผม
ใช่เย่วันนี้ได้มาเชียร์ด้วยนึกว่าจะไม่ได้มาแล้ว
เย้ น่ารัก สัมภาษณ์สื่อเยอะมากเสียงแหบหมดแล้วไม่รู้จะมีแรงร้องเพลงหรือเปล่าตอนมินิคอนเสิร์ต
ตายละเกรงใจเลยเนี่ย
ครับผม เหงาด้วยเหงามาก
ทำไมอ่ะ
คนอื่นเข้ามากันเป็นคู่ครับแกงฮั่นทำแกงส้มฮั่นนะครับพี่ฮั่นนะครับผมแล้วก็ตามแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกัน
ตุ้มตามโน้ต ค่ะ
ผมมาเป็นขี้คนเดียวเลยครับผม
พี่พี่ฤทธิ์ไงพี่ฤทธิ์ไม่อยู่
ลิศก็ไม่อยู่ไง
อ่า
ลิศก็ไปเรียนไง
อ่ะเขาเขาก็ได้อ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรลิศวันนี้นายไม่อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวนภัทรจัดเต็มให้
อ่าเห็นบอกว่าวันนี้จะมาแบบอะคูสติกเลย
ติครับก็วันนี้เอาพาเพื่อนๆมาด้วย
ค่ะนั่นก็คือ
นะครับทั้ง เฮียเบิร์ดแล้วก็คามิน
เออจริงเหรอคุณพ่อเรามาเหรอ
ใช่ คุณพ่อพี่แจ็คมาด้วย
คุณคุณพ่อคุณพ่อผอมลงนะ
คุณพ่อผอมลงแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้ก็พยายามให้เล่นกล้ามอยู่
ค่ะเพราะว่าอนาคตจะส่ง
ส่งเข้าประกวดเอ่อ Men's Health
เอาเหรอ
ครับผม
คือข้ามจากเปิดสตาร์ไปเมนเฮลเลย
เมนเหวครับเป็นเมนเหวแทน
กันนี้ดีเนาะเออนะคะน่ารักดีค่ะพอมงเฟรนเป็นไงบ้างคะ
ครับผม โอ้ยสุดยอดเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้กำลังมุ่งสู่
โอลิมปิก
เมน
บ้าเหรอพี่กัน ไม่จริง
ขึ้น ไม่อนาคตกำลังพุ่ง
เออ
พุ่งไปข้างหน้า
ค่ะ
อย่างหยุดไม่อยู่ด้วย
เพราะว่า
คือเล่นเล่นแล้วเล่นเลย เราเล่นเราเล่น
ไม่ใช่ก็ตามดูเผื่อจะมีงานนะ
เออก็ดีใจนะครับที่แฟนๆได้ได้เห็นความสามารถแล้วก็แล้วก็เริ่มพัฒนามากขึ้นละ
ค่ะ ค่ะอืม
เพราะว่าเราเริ่มเราเริ่มเข้าขากันมองตากันรู้ใจกันปุ๊บเฮ้ย
ค่ะ อ่า
ขึ้นผิดพีขึ้นผิดเพลงนะอะไรเงี้ยก็เริ่มด่ากันในใจละอันนี้คือรู้ใจกันมากขึ้น
เออ
นะครับผม
ในฐานะหัวหน้าวงก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ
สนุกครับสนุกที่ได้ทำงานแบบว่าเราได้โตขึ้นนะแล้วก็เราก็มีเพื่อนๆที่ต้องบริหารงานเองมากขึ้น
อืม
นะครับผม
ค่ะแต่พี่กันล่ะคะเป็นไงบ้างโอเคนะ
พี่กันนะครับ
เหนื่อยไหมช่วงนี้ทำงานเยอะเอากำลังใจมาให้
เออมีบ้างครับมีบ้างก็บางทีแบบว่างานจะติดกันหลายๆวันบางทีกลับบ้านดึกๆก็ยังไม่นอนอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็ก็มีบ้างที่แบบว่าเพลียๆเหมือนกันแต่ว่าก็จะพยายามดูแลตัวเองครับพยายามนอนเร็วๆแต่ว่ามัน
อืม
มันก็จริงๆอ่ะก็ก็แต่ว่าแฟนคลับช่วยเยอะมากนะ
ค่ะ
คือเวลาที่เราไปร้องเพลงหรือว่าเวลาเวลาที่เราไป
อ่า
มีงานที่ไหนเนี่ยก็จะมีแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเรามันก็รู้สึกว่าเราได้เห็นเขาเราได้เห็นแววตาได้เห็นความสุขเขามันก็หายเหนื่อย
โอ้เข้าคอนเซ็ปต์เดือนแห่งความรักเลย
ครับ yes เข้าคอนเซ็ปต์วาเลนไทน์ที่ถึงนี้วาเลนไทน์ไปไหนครับ
เนี่ย ก็เอ่อไปไปงานพี่กันไง ตอนเย็น
อย่าลืมดอกกุหลาบเขานะ
ได้ เอามากกว่าดอกกุหลาบไหมอ่ะ
อันแน่ มาเกินครับผม
<laughs> กลัวไม่ได้ไปจังเลยอ่ะแต่อยากไปนะ
กลัวไม่ได้ไปด้วยเหรอมีงานไหนที่กลัวไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปบ้างครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณตัวขอบคุณตัวป่วนนะครับเอ้ยไม่ใช่
สุขสันต์วัน เขาไม่สบายบ้าเออ
อ๋อ ขอให้หายปวดเร็วๆเฮ้ยหายป่วยเร็วๆนะครับผมก็เป็นห่วงมากสุขภาพเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยพอมาเจอพี่กันหายเลย โอ้
อืมนะครับผม
<laughs> แต่ว่าวันนี้เขามาถามเรื่องแก๊งอสรพิษแบบแตกแล้วเลยพี่กันงี้
โอ้ย
ดีใจนะ
ครับดีใจมาก
คำนี้
ไม่แตกหรอกครับมันคือความที่เราไม่ได้เจอกันมากกว่า
อ่า
คือแต่ละคนก็จะมีทิศทางในการในการดำเนินชีวิตที่
ค่ะ
เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วอย่างริทเขาก็มีมีเรียนหมอที่ต้องแบบว่าต้องต้องหนักมากการเรียนนะครับอย่างพี่โน่เขาก็เป็นแบบเดอะดัสสายร็อกเกอร์อย่างเต็มตัวไปแล้วอย่างกันนี่ก็ยังแบบว่ารุ่มๆดอนๆอยู่นะฮะ
ทำไมคะบ้าเขาใส่หนุ่มโรแมนติกเออติดโบติดอะไรเต็มไปหมด
อ่า ก็จะเป็น เดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่รอฟัง
โรแมนติกไหมฮะ
โอ้โหเรียกได้ว่านอกจากยิ้มแล้วมันยิ้มจริงอ่ะเพลงนี้คือฟังแล้วยิ้มจริงๆแล้วก็พอยิ้มปุ๊บเนี่ยมันยังคิดถึงความหลังด้วยมันยังมีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็แบบมันหลายๆอย่างความรู้สึกต้องลองฟังต้องลองฟัง
ค่ะ ชวนเคมากเลยค่ะ
What is K
เคลิมเคลิมไงคะ
ครับ
หาวะ
นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
คิดเองเมื่อกี้กดสู้พี่กันไม่ได้
ทีหลังทีหลังไปเอาไปเอามาจากคนอื่นดีกว่านะคือคิดเองแล้วว่าแบบ มันไม่ค่อยมา
ค่ะ
บางทีอ่ะ
ใครใครจะไอเดียประเสริฐเอ้ยค่ะน่ารักพี่การนะ
มาละมาละเออต้องงี้ดิต้องกัดกันอย่างงี้
เหรอ
เหงานี่เหงาครับลิศไม่มาครับผม
สรุป อ่ะย้อนมาพี่โน่อย่างพี่โน่ไปมาลดีฟเนี่ยรู้เรื่องไหมคะ
<laughs> รู้เรื่องรู้เรื่องเราเพิ่งเห็นรูปอินสตาแกรมพี่พี่แตงโมครับแล้วก็เห็นพี่โน่กำลังแบบ
เออ อ๋อ
เล่นเกมอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งก็ ดีใจอ่ะดีใจที่เขาแบบ
ที่พี่ชายมีความสุข
มีความสุขอ่ะมีความสุขแล้วก็
เออ ดีใจด้วยเนี่ยดีใจด้วย
จริงเหรอ
จริง
ดูสังเกตแววตาจากพี่แจ๊คนะครับผมถึงความจริงใจที่มีมีต่อ
จริงก็ดีใจกับพี่โน่ด้วยเออถ้าพี่การ
<laughs> คำพูดจริงเหรอ เอาเหรอโอเคแล้วก็เรียกว่าดีใจดีใจที่
ใช่
เขามีความสุขมากมากมากจริงๆกับกับสิ่งที่เขาเป็นทุกวันนี้แล้วก็แล้วก็ยัง ยังยังอยากให้เขาเที่ยวเผื่อด้วยเลยอ่ะเพราะว่าเราอยากไปเที่ยวมากมาลดีฟ
ค่ะแฟนคลับจะใจสลายนิดนึงถ้าบอกว่ามันแยกกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่าเพิ่งใจสลายนะครับอยากให้ทุกคนให้กำลังใจทั้งทั้งพี่โน่แล้วก็ทั้งกันแล้วก็ทั้งนี้ต่อไปเรื่อยจริงๆเพราะว่าเราก็ยังต้องการกำลังใจเหล่านี้อยู่
ค่ะ
ทุกๆวันในการทำงานอยู่แล้วนะฮะ
อืม
อย่าทิ้งเราไปเลยครับผม
ใช่อย่าทิ้งเราด้วยนะ
อย่าทิ้งฉันไป ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมคนละคนละค่าย
ครับพี่แดนพี่แดน
เออ ค่ะใช่ อืม บ้านบ้านบ้าน
บ้าน
ใกล้เสร็จยัง
บ้านพี่แจ๊คเหรอ
บ้านพี่การสิคะเออ
บ้าน บ้านผมเหรอ
ตกแต่งไปถึงไหนแล้วฮะ
โอ้ยตกแต่งตรงนี้ก็ประมาณ บ้านประมาณ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ เรื่อยๆครับก็เครียดเรื่องของการตกแต่งอยู่เพราะว่าเรา
อย่าไปเครียดค่อย
เราเราอยาก เราอยากทำบ้านที่มันแบบ ก็คิดอยู่ว่าอยากอยากทำห้องอัดด้วย
ๆอืม
ก็เลยใช้งบนิดนึง
ใช่ไหมห้องอัดมันเยอะจริง
ครับก็ใครที่มีจิตศรัทธา
ช่วยอุดหนุนงานพี่การต่อไป
คนละห้าบาทสิบบาทนะครับเดี๋ยวจะไปเอาตู้ไปวางหน้าบ้านแล้วกันแล้วก็แบบมาหยอดกันได้
สมทบทุน
รวมสมทบทุนทำห้องอัดนะครับผมอะไรอย่างงี้
พูดเป็นเล่นเดี๋ยวเขาส่งมาจริงนะ
จริงเหรอเฮ้ยไม่เอาเกรงใจเกรงใจ
ค่ะ
แต่ว่ากำลังอยากทำห้องอัดครับเพราะว่าก็ก็ได้คุยกับกับเพื่อนๆในวงว่าอยากจะมีห้องอัดที่เราได้ทำเพลงกันเอง
ที่บ้านไม่ต้องไปเร่ร่อนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่จะได้แบบว่าเรามีกิจกรรมในการทำเอ่อเวลาว่างในการที่มาคิดสร้างสรรค์ซิงเกิลใหม่ๆที่
ค่ะ ค่ะ
ที่มันเป็นตัวพวกเรามากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ปิดท้ายวันเกิดคุณแม่วันนานิดนึงค่ะ
ครับผม Happy New Year คุณแม่นะครับผม ก็ Happy Birthday คุณแม่นะครับรักแม่มากเมื่อวานนี้โทรไปแล้ว
Happy Birthday ค่ะ แม่แมว
โทรไปเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับผมโทรไปเย็นๆเลยคุณแม่แอบงอนนิดนึง
นี่ อ่า บอกวันเกิดแม่
แหมนึกว่าจะลืมแม่ซะแล้วไม่ลืมหรอกครับแม่ สุดหัวใจของผมผมก็เอามาจากแฟนๆแหละผมก็ลืมไปแล้วล่ะ เห็นแฟนเขาเขา happy birthday กันก็เอาบ้างอะไรเงี้ยก็ขอให้แม่มีความสุขมากนะครับผมขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับนภัทรอยู่กับลูกๆนะครับอยู่กับคุณพ่อไปนานๆนะครับผมขอให้คุณแม่อย่าดื้อมากนะครับคุณแม่
ค่ะ แม่ดื้อด้วยล่ะ
ลูกพูดอะไรแม่ก็ฟังลูกบ้างนะครับให้แม่นอนแม่ก็นอนบ้าง
ค่ะ
พักผ่อนเร็วๆบ้างขอให้คุณแม่ ยิ้มกว้างๆนะครับผมมีความสุขกับกับทุกๆวันที่เป็นอยู่แบบนี้ที่ที่มีความสุขกับสิ่งที่กันทำให้ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอให้คุณแม่นะครับผมมีความสุขกับคุณพ่อมากๆนอนด้วยกันก็อย่าลืมกอดกัน
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวรอชมมีกันแล้วเนี่ยเออจะไป standby แล้ว
Yes A to Z Love Charity วันนี้ครับผมเป็นครั้งที่สามแล้วแล้วก็จะรับรองว่าวันนี้มีความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆ
โย่
A to Z รวมถึงแฟนๆของกันนภัทรแฟนๆของ
ค่ะ
ศิลปินทุกคน The Star ทุกคนแล้วก็มีอีกหลายคนมากมายวันนี้ที่จะมา เรียกได้ว่าทำกิจกรรมนี้ร่วมกันในการ ขายเสื้อรวมถึงได้รับบุญจากการขายเสื้อด้วยซึ่งมูลที่
มือที่หัวใจเด็ก
มูลที่ เด็กโรคหัวใจ
เด็กโรคหัวใจ
ใช่ครับก็จะได้รับรายได้ทั้งหมดจาก A to Z ด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับผม ขอบคุณครับ
ใจเย็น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  อย่าอย่าอย่า ครับ อย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ตัวเองอย่าใจร้อนสิเฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์ให้
ให้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าผมว่าเรื่องนี้ไม่มีพระเอกแล้วแหละ
ทำไมพี่
ทั้งคู่เลยไงให้กัน
เค เอส เค เอส
น้องน็อตน้องน็อตน้องน็อตครับผม ขอบคุณมากนะครับผม เอากันนภัทรกันนภัทรหน่อยเลย น่ารักมาก อยาก เธอรู้ทำไมว่าฉันน่ารักมากเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำต้องกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็ขอไปส่องไปสามหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอเอากรี๊ด ลิศลิศทำไมไม่มาลิศเฮ้ย หรือซ้อมใส่เสื้อกาวอยู่พรุ่งนี้ นะครับก็ก็ติดภารกิจนะครับผมติดเรียนก็เลยมาไม่ได้แต่ว่าวันนี้เมื่อกี้ผมคุยกับลิศแล้วเดี๋ยวลิศจัดเต็มให้ลิศนะฮะไม่ต้องห่วง ความรักที่มีต่อเธอ สวัสดีครับผม จึงคงยังมีเหนือการเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มี ต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือการเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ต้องโยกซะหน่อยแล้วค่ะ
โรคแรกกันเจอจนทนไม่ได้
นี่ขอดูอย่างนี้ได้ไหม
หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดี กว่าที่ใด
ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายที่กรุงเทพเขาน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ถึงที่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมื่อกลัวต้องน้ำหนักมากไปพิสูจน์ก็เข้าไปร่างกายก็เลยคงแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายก็พวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ มาช่วยกันร้องกันเลยนะ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
จ้าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าพี่ไม่มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
รักกันนภัทรใช่ไหม ครับผมก็ต้องขออนุญาตขออนุญาตน้องพีทด้วยนะครับผมที่ ที่
พูดจะไปไม่ถูกเลยพี่
โอ้โห
กำลังอินเลยนะกำลังอินเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
วันนี้ดีใจมากนะคะได้มาออกงานกับหนุ่มหล่อๆทั้งหลายคน
ใช่ อ้าวยัง ยังอยู่กันดีไหมยังอยู่กันดีไหม โอเคโอเคเมื่อกี้เห็นแบบว่าจัดหนักมากนะ
จัดหนักนะครับครับ
ครับผม ทั้งทั้งเต้นทั้งร้องเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ข้างหลังผมเก่งอย่างนี้นะ
ครับ โอ้โห เป็นไรครับ
ลุ้นลุ้น
อ๋อ
ได้แต่มองเธอขึ้นเลย เก่งเก่งเก่ง
อยากขอแค่ครึ่งทาง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าร้องดิไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ร้องแล้วเก่งร้องแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 แต่เวลาพี่เห็นการเต้นนะพี่ก็รู้สึกแบบ
เออ
พี่พี่ใจเย็นพี่พี่เดี๋ยว
อะไรวะ
เขาเต้น
คนละมันมันเป็นสไตล์พี่ของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าแข็งแรงแต่ของผมเนี่ย ครับแล้วแต่แล้วแต่
นี่นี่รู้จักไหม คืนดีคืนเดียว
เฮ้ยจำได้เราจำได้
เขามา
เฮ้ย
เขามาคนนี้
ผมจำได้
ที่ที่ชุดคอนเซ็ปต์เสื้อแขนแหว่งไปข้างหนึ่งใช่ปะ
ใช่ มันขาดมันขาดมัน
โน้ตพี่ทำตามเลย มีแขนข้างแขนกุดข้างนะ
อ่า
ครับแล้วมันดีไหมอ่ะ
คอนเทนต์ อะไรนะฮะ
แล้วมันดีไหมอ่ะ
ดีดิมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำแฟชั่น
เออผู้นำแฟชั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าคือทุกคนเต็มอิ่มกันมาแล้ว
ถูกต้องครับ
ว่าจังไดล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยลุกขึ้นมาเลย
ให้ขึ้นทอดเดือนตาของให้เจ้าลุกขึ้นมาเด้อ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ ใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็คงไม่ดีไม่งามใครร้องต่อเอ้า
ได้ได้เยี่ยมมากตอนนั้นได้ยังไม่ลุกเลย
ทำเป็นน้องน้องทำเป็นมาดูเฉยเลยอยากบอกจังเลยถึงเราทางเราเออ
อยากบอกจังเลยถึงบ้านที่นี่
ช่วยร้องหน่อยอ้าว เปลี่ยนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจะลงเธอ แล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร อยากรู้ว่าเธอรู้สึกว่ามีไม่ดีชอบไป และใจของฉัน
อย่านิ่งตรงนี้อย่านิ่งได้ไหมฮะ
ใจยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ
เยี่ยมมาก
แต่เธอนี้จะได้ยินเสียงใจ
เอา
ไป
เอาแรงๆเอาแรง
ใจเก็บรักษา ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เตรียมตัวทำกันมา เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เธอนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า รอโจโจโจฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร